สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาไหว้พระมากราบพระที่ วัดคีรีวงศ์อันนี้จะเป็นเจดีย์นะครับ เจดีย์ เจดีย์ดู เจดีย์สวยมากครับ เจดีย์สีทอง ช่วงนี้จะรอนิดหนึ่ง ช่วงกลางวัน โอ้อันนี้จะเป็นวิว โอ้โห วิวเมืองนครสวรรค์ วิวสวยมากครับ วิวรอบๆเมืองนครสวรรค์ ข้างล่างจะเป็นอะไรตรงนี้เป็นพิธีกรรม ของคณะสงฆ์ อันนี้จะเป็นพระพราชัย พระพระพราไทย นเรศวร สมเด็จ พระนเรศวรมหาราช เสด็จพ่อองค์ดำของเรานะครับ ผู้กอบกู้ชาติ จากที่เป็นเมืองขึ้นนะครับของหงสาวดีพม่าสมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วองค์ท่านก็ได้มากอบกู้ชาติ สวัสดีพี่สายรุ้งนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิทิจิตตังเอหิเทวตาหิจะ มาเตโชนรปุชิโตโสรสะปัจจยา ทิปตินเรโสจะมหาราชาเมตตาจักโรติมหาราพัง สัทธะจะ ทาโสถีภวันตุเม สาธุสาธุ สวัสดี พี่สายรุ้งนะครับ แวะเข้ามาทักทายได้ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ ทำอะไรอยู่เอ่ย จะเป็นไก่ท่านชอบไก่ชนมากองค์สมเด็จพระนเรศวร อันนี้ก็จะเป็นรอบๆเมืองนครสวรรค์นะครับ คอนหวัน มีโอกาสมาไหว้พระกันนะ เพื่อนๆชาวรีลส์ อันนี้จะเป็นมณฑปพระกิ่งจุฬามณี วัดคีรีวงศ์นะครับผม พิมพ์เข้ามาทักทายกันได้นะพี่สายรุ้งทำอะไรอยู่ครับขายของอยู่เหรอ อ๋อนอนอยู่ กินข้าวกินปลาหรือยัง ชัดเจน โอเคชัดเจนนะครับผม วิดีโอชัดนะครับผม เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนะครับผม ชัดจ้า นับ Take photo อยู่
หนูดูในนี้แล้วอ่ะมันไม่ม
อ่ะ เอาวิดีโอี อ่ะ ถ่ายสิลูกถ่ายเลยลูก
อยากได้โทรศัพท์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิทุติยัมปิพุทธมหา มณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิ ตติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิ เอเตนะสัจวัชเชนะมหาเตโชเจวะมหาปัญโยจะมหาโภโคจะมหายโสจะภวันตุ เม นิพพานัสสะปัจจโยโหตุ เดี๋ยวขอกราบพระก่อนนะครับ อธิษฐาน สวัสดีคุณพี่บุญส่งพี่อึ่งอ่างนะครับผม สาธุได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับพี่บุญส่งพิมพ์เข้ามาทักทายได้นะ มาไหว้พระที่นครสวรรค์นะครับ พอดีมางานกิจกรรม เพิ่งกินข้าวกันเสร็จ ก็มาไหว้พระ ที่บรรจุพระผง มีชั้นสาม ข้างในเย็นมาก ทักทายพี่สิริแอนนานะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดู อันนี้จะเป็น เป็นอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจ อันนี้เหมือนพระบรมสารีริกธาตุ คำ คำบูชาพระบรมสารีริกธาตุ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังวันทามิตาตุโย อะหังวันทามิสัพพสวหังสุขิโตโหมิข้าพเจ้าขอถึง ซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งทุกชาติไปข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมบูชา พระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสียสละบำเพ็ญบารมี นับชาติไม่ถ้วนตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณประกาศธรรมนำเวไนยสัตว์ ออกจากสังสารวัฏเปลี่ยนด้วยพระมหากรุณาธิคุณบริสุทธิ์ที่คุณปัญญาธิคุณ พร้อมกับพระธรรมและพระสงฆ์ขออานิสงส์บุญนี้ เป็นปัจจัยให้ได้ถึง ซึ่งพระนิพพานในกาลอันด้วยควรเทอญ ขออุทิศส่วนบุญ ท่านผู้มีพระคุณญาติพี่น้องเทวดาพรหมที่เมตตาปกปัก ข้าพเจ้าและครอบครัว เจ้ากรรมนายเวรตลอดจน ท่านที่ขวนขวายในกิจที่ชอบในการดำรงรักษาไว้ ซึ่งประเทศชาติและพุทธศาสนาและพระองค์พระมหากษัตริย์ทั้งที่เป็นมนุษย์และอมนุษย์ขอให้ท่านทั้งหลาย ดังกล่าวนามมานั้นจงมีแต่ความสุขความสุขทั่วหน้ากันเทอญ นะโมเมสัพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตัณหังกโร สวัสดีพี่เปรมนะครับ ที่เข้ามาดู วันนี้น้องมาไหว้พระ ที่นครสวรรค์ พี่เปรมพี่ตั๊กกี้ พี่สายรุ้งไปไหนแล้วพี่สายรุ้งพี่สิริอันนาพี่อึ่งอ่าง สวัสดีทุกๆคนนะครับ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตัณหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโส สารนังกโรโรกหิโตทิปังกโรชุตินทโรโกนทัญโยชนะปาโมกโขมังคโรปริสาสโภ สุมโนสุมโนทีโรเรวโตรติวัฒโน โสภิโทคุณสัมปันโนอโนมัทสีชนุตตโม ปัทุโมโลกปัจโชโตนารโทรสารถี ปัทุมุตตโรสัตตสาโรสเมโทอปริปุคโลสุชาโตสัพพโลกโคปยุทัสสีนราสโภอัตราสีการุณิโก ธรรมทัสสีตโมนโรสิทัตโทสโมโลเกติโสจวัฏตังวโรปุโสจวัฏโทพุทโธวิปัสสีจานุปโม สิกขีสัพพนิโตสัทธาเวสภูสุขทายโกกุสันโธสัทวาหุโคนาคมโนรนันชโห กัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงขโวติ สาธุสาธุสาธุ อิติปิโสวิเศเสอิอิโสตังพุทธตังโสอิอิเมนาพุทธนาเมอิ อิโสตังพุทธปิติอิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสมิงจะจุรามณีเจติเย สุปฏิทิตังปรมะสารีริกธาตุงอภิปูชยามิอัมหากังทีรตังกายสุขายะ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระบรมสารีริกธาตุอันประดิษฐานอยู่ใน องค์พระจุฬามณีเจดีย์นี้เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลนานเทอญ เทเรปมาเดนะทวารตเยนะตังสัพพังปราทังกมัตเมภันเตมยาคตังปุญญังสามินา อนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังมหังทาตพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ สาธุสาธุ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาดู รวยๆปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังปรารถนา มีความสุขทุกเมื่อทุกเวลา ความทุกข์อย่าได้พบพาน อันนี้จะเป็นวิวนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้น ทางขึ้นจากถนนประมาณสองกิโลเมตร ก็จะมี อันนี้จะเป็นหอ หอชม หออะไร หอชมเมืองหรือมั้งเนี่ย อืม ข้างล่างจะเป็น พระใหญ่ นะฮะ อ๋อ สวยครับ แต่ช่วงช่วงกลางวันอากาศจะร้อนหน่อยนึง อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นรูปหล่อของเจ้าอาวาส หลวงพ่อเจ้าอาวาส พระครูพรหมยานวิกรม หลวงพ่อมหาบุญรอดปัญญาวโรนะครับ รัตนตเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัทเมพันเตมยากตังปุญญังสามินา อนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ สิริทิติมติเตโชเชยสิทธิ ปริมิตปุญญาธิการสัสสปันตรายนิวารณสมัทสะ พี่อึงอ่างได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ เดี๋ยวขอจบการไลฟ์สด ลงแค่นี้ก่อน สิบสามนาที อุ๊ย ตอนนั้นเธอบอกว่าดวงจะเข้าไม่ใช่เหรอ
เออก็ใช่ไงราหูเข้า
แล้วทำไมอันนี้ถึง
ก็ราหูเข้าใช่ว่าดี ที่เขาบอกดีก็ดีไปเลย
เออ
แปดวัน
แล้วถ้าไม่ดีอ่ะ ไม่ดี
ไม่ดีก็ไม่ดี
อุ้ย นี่จะเป็น
ขึ้นด้านบนขึ้นบันไดกัน
เอาพออุ้มนะถึงขึ้นเอง
ขึ้นเองก็ได้หนู
อันนี้จะเป็นบูราบูชาเครื่องรางของขลังนะครับ อันนี้เป็นต้นสาระนะครับ ไม่รู้ว่าสาระจากอินเดีย หรือสาระจาก เนปาลหรือสาระจากบังคลาเทศ อันนี้ไม่ได้บอก แต่ว่าต้นใหญ่มาก อายุน่าจะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ